ค่ะ มาทำกันต่อนะคะ พอดีคลิปที่แล้ว ตัดอัตโนมัติ เครื่องเต็มพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำ อ่า กลีบข้างล่างกันนะคะ ลักษณะก็คือแบบนี้นะ วิธีการค่ะ เราใช้คว่ำแบบนี้เลยก็ได้นะคะ อืม คว่ำแบบนี้นะคะ เราก็จับเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ พลิกไปแบบนี้ ไปทางขวา แล้วก็ บิดกลับ แล้วก็สอดเข้าไปตรงๆนะคะ จะผ่านสามช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แล้วก็ดึง ไม่ต้องดึงแรงมากนะคะ มันจะ ริบบิ้นมันจะเข้าเหลี่ยมกันพอดีอย่างนี้นะคะ ตามลักษณะของมัน แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ วนไปทางขวาแบบนี้ จับ ขึ้นมาบิด ไปข้างล่างทางขวา พลิกกลับ นะคะ ทำทุกอันเลย นี่นะคะ บิดไปทางขวา พลิกกลับ สอดเลยค่ะ บิดไปทางขวา พลิกกลับ ไปทางขวา พลิกกลับ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ นี่นะคะ พลิกกลับมาข้างหน้าจะได้ลักษณะแบบนี้ เราก็ทำการดึงค่ะ ให้มันกระชับนิดนึง จัดทรงให้มันสวยนะคะ อ่า เราจะเอาเทปใสติดไว้ก็ได้นะคะ เพื่อให้มันแน่นขึ้น แต่ ถ้าเกิดคิดว่า แน่นแล้วก็ไม่ต้องติดก็ได้ค่ะ เพราะจริงๆก็ไม่หลุดนะ ดึงดึงดูนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราจะได้ดอกแบบนี้ เห็นไหมเสร็จแล้ว ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ อ่า เสร็จที่เหลือเราก็จะตัดออกนะคะ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะว่าใครจะตัดยังไงก็ได้นะคะ จะตัดให้เหลือออกมาก็สวยดี แต่อันนี้เรา บางอันก็สั้นค่ะนี้ ก็จะตัดออกไปให้หมดเลยนะคะ ทิ้ง เรียบร้อยค่ะ จะได้ลักษณะนี้ ไหมคะ ดอกใหญ่โต อลังการเวอร์วังมากค่ะ เห็นไหม กันเลย ทำหลายๆสีก็สวยดีนะคะ ค่ะ สำหรับการทำดอกดาเลีย ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่า สอนเร็วไปช้าไปยังไงก็ติชมเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ